อย่างเดียว
เราสมัครมาสิ่งที่ดีๆอ่ะ ขอสิ่งที่ดีๆอ่ะ
ตั้งโนสามสูง
มาได้รางวัลที่หนึ่งเลย
ไอ้แฟงอ่ะมีจิ๋วอ่ะ โอ้ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยได้เจอเลย มีจิ๋วอ่ะ
ข้าพเจ้า
มีคนเดียว
ข้าพเจ้า ขอบูชา
พระเจ้า
พระพุทธเจ้า
ตอนนั้นรู้ส่งนั่นก็นั่นน่ะบอกว่าไม่เคยเข้ามาที
จงรับ
สั่งน้ำไป5 แก้ว
ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน
มันมากันแตะเลยสองคนอ่ะ สวยอ่ะ
พักมา
ไอ้เนื้อมาก็มา
มาพาดบ่าให้หน่อย
ผักมาพาบาเลยเนี่ย กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
นั่งอยู่นานาไปไหนแล้ว
กับบิดา
ตามพระมาไปไงเงียบเลย บอกได้แล้ว
นามานามาล้างเท้า
แป๊บนึง
อย่ารอใจเดี๋ยว
บอกว่าได้ผักมาแล้ว
ได้ผักมาแล้วจ่ายมาเถอะ
เขาไปหาน้องเบนแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะไปหาเล่นยังไงเนี่ย
เออไม่ได้ก็มา
แล้ว
เดี๋ยวก็ลงไปเด็กแม่
โอ้ยแพง ยาวมันใหญ่จังเลย
ควรตำรวจนี่ท่า
มาคุยกันแล้วก็บอกนายเหมือนเกมเลย
ตรง
ไปบอกปาก
เอาน้ำ
เขายังไม่ใส่กันเลยลูกจะใส่ทำไม
ไปแล้วลูกสวยนี่
เอากราบแม่สามหน แม่พนมมือรับด้วย
คนเนี่ยคนลงมือหมด
จะอาบตรงไหนเตรียมเลยนะไปเลยอาบไปลูกอาบได้เลย
ไม่ทัน
อ๋อแล้วก็ไปอาบน้ำใหม่
เอาใครจะส่งน้ำหน้าเอามาเลย
เขาเก็บ
แก้วเลยเอา
แม่อาบน้ำก่อน
เดินได้นี่ก็เอาขนาดเนี้ย
เอาแล้ว
บูควักหน่อยเร็ว
ไอ้นกกระบูนะกูตัวนี่น่ะ
มา
ลูกใหญ่เลย
เยอะฮะ
เยอะๆขอให้เจริญเจริญนะ มาป้าขึ้นมาเจริญ บวชไปนานๆไม่ต้องบวช
บวชเป็นสตวมไปเลย
ถ้าออกเหรียญรุ่นแรกขอเลยนะรุ่นแรกขอคนแรกเลยนะ
นี่เรายาให้กินยาเสื่อมนะสมองเสื่อมอยากสึกอ่ะ
ตู้นึกอย่างนี้ได้บอกสึกมาไว้ได้ พระจะดีไม่ดี
ตัวไม่
แต่สมได้ว่าผมผ้าดิ
ผู้ใหญ่
ว่าแท้
บอกบวชไม่สึกนึกว่าเมียจะร้องไห้เมียยิ้มได้เลยอ่ะ
โอ้ดีใจดิ
นอนหลับรับติดเลยแก
เออ
ใช่ ว่าสิ่งที่ดีเอามานะลูก สิ่งที่ดีมาให้แม่ให้เมีย
อ๋อ มาให้ไม่เอาไปเลย
เสร็จแล้วก็รอเป็นบวชเลย
บวชเลย
วัดบ่ายสอง
รถอะไรมา
หายเบียร์เราเบียร์เบียร์
ล้างหน้าดิล้างหน้าหน่อยล้างหน้าหน่อยเออเนี่ย เจอกันโน่นกี่โมง ว่ากี่โมงเนี่ย3 โมง
บ่ายสองเจอกันใช่ไหม
บ่ายสองเจอกันที่วัด พระนาคไม่หนีไปไหนแล้วก่อนนะ บ่ายสองเจอกัน
ไหนวะเนี่ยโหจะมาอาบน้ำเขาน่ะ
ไปดิ พาตัวพามาไปอ่ะ มีใครบ้าง ยังไม่ได้อาบ มาเลยมาเลย
เดี๋ยว โอ้ต้องให้เอิ้นเลย
ไอ้เมีย
เห็นว่าขันโผล่หัวไหมอ่ะ
เดี๋ยวรอ ขันไม่ต้องโผล่หัวนะเฮ้ยอาบเขียวไม่ต้องโผล่หัวนะ
มันจะมาเก็บผมผมก็นอนใจเก็บหัวแทนได้ไหมเนี่ย
เอาไปลุง แล้วขับรถ เข้าทางปิดเดียวนะ เลี้ยวเก่าเชียวว่าเอาแล้วรถไหลรถไขว่าต้องวิ่งเร็ว เลี้ยวแล้วมาอย่างไวเลยแล้วครับท่าเลี้ยวผิดเลย อ้าวไม่ปล่อยเคอร์ฟิวเดียว ไปหมดแล้วลุก พามา
สา
ไม่มีอะไร
ไม่กลัว
พระองค์ท่านทิ้งสมบัติแท้แน่ทาง ใจ ก็บวชอีกทีหากพี่สงบใจ ให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้า การุณ ขอขอบคุณบวชยก อย่าคิดว่าผมเป็นชายทำ ให้บวชที่ใคร บวชพึ่งพระไตร ความสุข
มีค่านับอนันต์ ผู้คนหนึ่งแสน แดน นับล้าน
ขอ ขอบคุณบวชยกให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายตาบอด ให้บวชที่ใคร บวชพึ่งพระไตร ความสุข บวชพระและดีไม่มีเรื่อง ได้บุญเข้าใจ ท่องสวดมนต์ใจบุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญ บวชเป็นหลวงพ่อ
บ้านเด็ก ได้
พระนาคนั้นนะครับ กล่าวคำขอขมาต่อบิดามารดา ปู่ย่าตายาย และญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็จะมีการอาบน้ำนาคครับ
เราไม่เอาคำสั่งก็ได้ ยังไม่แน่ เดี๋ยวไว้ก่อน รับ แน่แล้ว โอ้โห ผ่าน
วันนี้อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะ อากาศรับศีลภายในพระอุโบสถนะครับ ดังนั้นจงใช้เสียงประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปยังบริเวณรอบนะครับสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมป่าหนองสารนี้ เป็นกระบอกเสียงบอกต่อๆไปด้วยนะครับว่าขณะนี้ยังไม่สายเพิ่งเที่ยงกว่าๆเชิญนะครับก็เชิญชวน นาคทั้งสามองค์นี้นะครับหลังจากที่ได้บรรพชา อุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยเป็นสงฆ์แล้วแล้วก็คงจะ จำพรรษานะครับคงจะจำพรรษาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม ป่าหนองสารนี้เป็นเวลาดีเนาะ ก็ยังไม่ช้าไม่สายจนเกินไปนะครับสำหรับท่านที่มีความตั้งอกตั้งใจมาร่วมอนุโมทนาบุญบรรพชาอุปสมบทในบ่ายวันนี้นะครับก็ต้นเสียงนั้นก็อยู่ที่ วัดป่าสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าหนองสารนะครับ เสียงนี้ซึ่งหนองสารเนี่ยแค่รู้ว่าจะมีกิจกรรมมีการจัดงานเนี่ยศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณพระอาจารย์เนี่ยไม่ต้องกลัวครับพร้อมเสมอนะครับพร้อมเสมอที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันทำให้งาน แต่ละช่วงนั้น